ใช้ได้ไหมอืมเยี่ยมเลยนะฟังดูดีนะย้ายมาเลยใช่ไหม เชื่อว่าจะมี
เขาถามแล้วนี่ไงมีบูชา บูชาใช้ที่ไทจีชวนำพวกมีเครื่องรางไหมอะไรอย่างนี้หรือว่า ถ้าถ้าเป็นเพลงนี่น่าจะได้เพราะเดี๋ยวผมจะ น่าจะแต่งเพลงนะให้ท่านไทจีสักหนึ่งหนึ่งบทเพลงเป็นเพลงประจำก่อนนะครับเดี๋ยวกำลังคิดต้องเรียบเรียงเนื้อเนื้อหาก่อนนะฮะก็ยังไงจะหาข้อมูลช่วงนี้กำลังเก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเพลงนี่เขาถามมา มีมีไหมเครื่องรางของขลังครับท่านปรมาจารย์คิดว่า
อ๋อ เราใช้สร้อยข้อมือไทจีนะเออซึ่งเป็นแบบรูปหยินหยางเนี่ยเออนะอันเนี้ยอนาคตก็คือเราอาจจะมีการติดสติกเกอร์แล้วก็ประมาณว่าเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังของลัทธิเรานะ ใช่ไหมแล้วก็มันอาจจะขายแพงกว่าไอ้ทั่วไปตามช้อปปิ้ง Shopee แต่ว่ามันก็เหมือนมันอุดหนุนสำนักนึกออกไหมเพื่อให้เราเนี่ยได้เผยแผ่ในเรื่องราวเนี่ยต่อไปเออเป็นไงใช้ได้ไหม ดูดีนะอันนี้เป็นแนวคิดแล้วก็อันเนี้ยเครื่องรางของขลังจะ จะสามารถที่จะอะไรปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสี่อย่างภูตผีปีศาจโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุแล้วก็คนเลวๆออกไปนะแล้วก็นำสิ่งที่ดีๆคือ ลาภเงินทองใช่ไหมยศพวกนี้ออกมาได้ จบแล้วครับ
ก็เป็นข้อมือนะจริงๆก็ไม่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราใช้หลักหยินหยางอยู่แล้วใช่ไหมก็น่าจะยืมพลังหรือว่ายืมตัวตัวเครื่องรางมาขอบคุณมาก
หยินหยาง อ่า ถ้าเราใส่สร้อยข้อมือเราก็จะเข้าใจเออ
สวัสดีบีมครับ
เห็นทุกอย่างนะฮะ
อยากอยากถามอะไรอยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาได้เลยช่วงท้ายๆแล้วครับเดี๋ยวจะ อ่ะคราวนี้ช่วงท้ายๆเดี๋ยวให้ปรมาจารย์ recap ดีกว่าว่า เนี่ยลองเล่ามาสิว่าสามปีเนี่ย ในในใน Clubhouse เจออะไรบ้างเนี่ยลองสรุปสั้นๆสักสามนาทีแบบว่าเหตุการณ์เจอห้องไหนอะไรยังไง
อ๋อ พอแล้วดีกว่าเอาติดธุระ
สัก ประมาณนี้ฮะ
ก็คือโดนโดนโดนโจมตีเยอะครับอันนี้ก็ต้องทำใจนะพยายามที่จะฝึกฝนในการตัดโทสะวัฏจักรออกไปนะอันนี้นะพี่น้องก็ต้องฝึกฝนด้วยแล้วกันนะแล้วก็เออพยายามที่จะคิดถึงเมตตาวัฏจักรไว้นะสะท้อนความเมตตาออกไปนะแล้วก็ลดละความโกรธลงไม่งั้นมันก็จะพยาบาทแล้วก็อาจจะไปฟ้องร้องกันก็มีนะเห็นบางคนนะนี่ก็ต้องดูแลหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับคนตื่นเที่ยงอ๋อคนตื่นเที่ยง ก็ขอขอบคุณนะครับ
นะคนถึงเที่ยงใช่ไหม อันนี้จริงจริงจริงๆผมสนับสนุนนะอย่างหนึ่งคืออย่างที่แกว่านะผมผมก็คือพูดคุยกันตลอดนะผมผมมีคนหนึ่งคือเคสสาวกไงผมบอกแล้วว่า
ขอขอบคุณ อ๋อเหรอ คุณคุณดีเจก็ต้องดึงคนอื่นเข้ามาคุย
ไป ไปบล็อกกันไม่เอาอย่าบล็อกอะไรประมาณนี้แล้วท่านคลายบล็อกจริงผมผมชอบตรงนี้ประมาณนี้ฮะ
เออคุณต้องดึงคนอื่นขึ้นมาคุยบ้างนะเออนะเออผมผมหมดประเด็นแล้วเออเชิญท่านอื่นเลยครับเชิญท่าน
มีใครอยากขึ้นมาได้นะช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวน่าจะสี่สิบห้า นาทีเดี๋ยวผมไปดูก่อน ดูไกล อ่าน่าจะช่วงท้ายๆครับก็ให้ท่านปรมาจารย์นะไทจี นะครับ ก็ไปพักพักก่อนนะครับ เดี๋ยว เพราะว่าที่คุยมานะฮะคุยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เกี่ยวกับไทจีนะฮะซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่ ที่ผมได้ยินมาจากที่เนี่ยแหละฮะออนไลน์กับคนนี้นะแล้วน่าสนใจซึ่งอยากให้ท่านติดตามเพราะว่าอะไร อยากให้ท่านได้ไปเปิดห้องเองนะก็รอผู้ติดตามเพิ่มเติมก็ฝากฝากอีกท่านหนึ่งนะฮะใครนะดูไลฟ์หรือว่ายังไง ดูในคลิปเขาตอนนี้ก็มีมีการเติบโตเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆไทจีติดตามในคลิปได้เลยนะฮะติดตามเกี่ยวก้อยเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ที่สำคัญติดตามท่านด้วยเพราะว่าท่านได้ไปยืมพลังกับคนตื่นตามคนตื่นธรรมนะครับ ท่านอาจารย์เบียร์และในอนาคตผมเชื่อเชื่อว่าจะมีอีกในการพูดคุยนะครับ ผมก็จะพยายามเป็นสื่อกลางอย่างเช่น ถ้าเจอห้องอาจารย์ไลฟ์เมื่อไหร่ก็จะพยายามแชร์ให้ ให้ท่านเนี่ย ได้ไปตอบได้ไปถามนะไปพูดคุยกับห้องคนอื่นทำหรือห้องอื่นๆนะซึ่งจริงมีมีห้องอื่นอีกนะมากมายเดี๋ยวไงผมจะ เพิ่มแชร์ข้อมูลไปในหลังบ้านมากขึ้นนะมีเมื่อวานห้องหนึ่งน่าสนใจเป็นห้องที่เกี่ยวกับพุทธนะครับ อีกห้องหนึ่งแต่เขาค่อนข้างดุนะเขามีการเตะลงอะไรอย่างนี้
ผม
นะเนี่ยผมจะถามว่าคุณจะรับมือยังไงถ้าถ้าโดนเตะ
เอ๊ะเห็นมีคนข้างล่างเขาอยากจะยกมือขึ้นพูด
อ่าประมาณนี้ท่านปรมาจารย์
อ๋อให้ให้กดตรงแขกรับเชิญนะครับเห็นมีคนข้างล่างอยากจะคุยใครนะคุณอะไรคุณ
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปรับก่อน
คุณเฟก กดกดตรงแขกรับเชิญนะครับข้างด้านล่างเออนะฮะกดตรงแขกรับเชิญเยอะก็เดี๋ยวคุณดีเจก็จะกดรับขึ้นไปนะครับ
เชิญเชิญหมดเลยครับเชิญพี่บรรดาเชิญเพื่อนๆขึ้นมาคุยได้นะฮะ สวัสดีคุณ คุณเฟกนะครับเชิญเลยครับ ทายครับก็ถามได้เต็มที่แล้วเชิญครับ
อ๋อ ครับก็ผมอุฟุฟวยเองครับพอดีอันนี้มันอีกแอคหนึ่ง
ที่วันนี้อ่ะเดี๋ยวตามก่อนเลย โอเคโอเค
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ผมเองก็เป็น เอฟ ซี นะครับท่านฮกหลงนะครับ ถึงถึงแม้ว่า
ขอบคุณครับ
เอ๊ะผมไม่ได้ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงผมไหมครับ
ชัดเจนพี่พูดไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปให้ของขวัญก่อนไม่ได้เลยอ่ะขอบคุณครับพี่
ชัดเจนนะครับก็คือถึงแม้ว่ากระแสสังคมจะเรียกว่าค่อนข้างต่อต้านนะแล้วก็ไม่ค่อยให้ความเคารพกับเอ่อไทจีนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมนี่ผมมองว่า หนึ่งก็คือศาสนาพุทธมันมันโบราณไปละ จะอยู่กันอีกกี่พันปีแบบนี้ต่อไปผมว่ามันมัน มันไม่เหมาะสมครับแล้วก็ก็ต้องขอบคุณท่านปรมาจารย์มากเลยที่ แบบว่าเอ่อช่วย อ่าเรียกว่าพัฒนาแล้วกันนะครับพัฒนา ศาสนาขึ้นมาใหม่ อาจจะใครอาจจะบอกว่าเป็นลัทธิเป็นอะไรพวกบ้าพวกเพี้ยนอะไรผมว่า มัน มันก็เป็นเจตนารมณ์ที่ดีครับผมอันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับก็ มันเป็นทางออกใหม่ให้กับ เรียกว่ามวลมนุษยชาติครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่อูฟูครับอุ๊ยนี่ไงศาสศาสศาสดา
ครับ
ท่านท่านนี้เป็นท่านแรกเลยใช่ไหมครับของของไทจีใช่ไหมครับอ่าสวัสดีครับท่าน เนี่ยพูดคุยได้เลยนะครับท่านปรมาจารย์นี่คนนี้ใช่ไหม ท่านจำจำเขาได้หรือเปล่าเนี่ยอูฟูฟูฟูยังไง
โอ้ อ๋อชื่ออะไรนะอ๋อคุณนวยเหรอจริงไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สอบถามได้นะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งเป็นที่ที่รู้จักนะใน ในคอหอหรือกับเราที่ที่เราพูดคุยกันแล้วก็นะได้เจอตัวจริงกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่มาพูดคุยกันก็ฝากติดตามด้วยนะท่านปรมาจารย์ท่านท่านพี่นะครับข้างล่างนะฟูฟูนี่เฟกนะครับหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับใครต้องการคุยช่วงนี้ท้ายๆแล้วนะฮะเป็นไงบ้างพี่พี่เฟกสบายดีไหมฮะนี่ อยู่กับเฮามาห้าปีเหมือนกันนะเก่าแก่ อยากเล่าประวัติให้พี่เชิญ
ครับก็ช่วงนี้ยุ่งๆครับลูกเล็ก <laughs> ลูกเล็กก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ส่วนใหญ่จะเข้าไปฟังตลอดครับก็ ก็มีมีหลายอย่างที่ เอ่ออยากให้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับสำหรับไทจีอะครับก็เรื่อง อย่างเช่นเรื่องการมีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ให้ให้ได้เท่าไหร่ จริงๆถ้าแนวความคิดผมก็คือไม่ต้องไปจำกัดเลยเรื่องเนี้ย คือถ้าเกิดทุกคนโอเคก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าภรรยาเดิมเขาจะให้มีก็ก็มีได้ไปเลยครับ กี่คนก็ได้ผมว่าแบบนั้นไปเลยครับ จะได้ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการลดปัญหาครอบครัวครับจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเพราะว่าก็ก็มีเท่าไหร่ก็ได้เปิดเปิดกฎตรงนี้ไปเลยครับ
นะครับด้านด้านเสรีภาพนะก็เอาไปพิจารณาไหมโอเคไหมท่านเรื่องการมีภรรยามีสามีอะไรอย่างนี้ให้เป็นเสรีไปเลย
นะ เออครับก็ ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูนะเพราะว่าตามกฎหมายมันก็อาจจะไม่ค่อยได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ อืม
ถ้ากฎหมายน่าจะมีเฉพาะด้วยใช่ไหมฮะเรื่องการจดทะเบียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เรื่องการจดทะเบียนอะไร เพราะว่าถ้าตามกฎหมายเนี่ยเออเราต้องเอากฎหมายเป็นหลักอะครับอืมถ้าคุณแบบว่าสร้างอ่าลัทธิอะไรซึ่งมันจะไปขัดต่อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเออมันไม่ได้นะมันผิดนะครับ เข้าใจนะเออแต่ว่าถ้าเป็นแบบมุสลิมเนี่ยเขาอาจจะมีเมียซึ่งไม่ต้องจดทะเบียนเอออย่างเงี้ยอาจจะได้ แต่แต่ว่าถ้าเป็นไทจีอิสลามเนี่ยเราก็จะให้มีเมียได้ไม่เกินสองคนนะเออคือเพิ่มออกมาอีกหนึ่งคนช่วยทำมาหากินไหมเออไม่ใช่ว่าแบบเออแต่งไปสี่คนเลยมันก็เยอะไปใช่ไหมแต่ถ้ามีเมียไม่เกินสอง แล้วก็ผู้หญิงก็มีสามีได้ไม่เกินสองคนบ้างเพราะว่ามันจะได้เสมอภาคกันอืมนะ <laughs> อันเนี้ยก็ เป็นแนวคิดแบบเฟมินิสต์นะเออได้ยินมาจากคุณเทลเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าผู้ชายมีเมียสองคนนะเออผู้หญิงมันก็ต้องมีผัวได้มีสองคนเหมือนกันใช่ไหม นี่ก็เป็นแนวคิดของไทจีอิสระ เอาเอ้ยโอ้ยมีใครโอนของขวัญให้ผมอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอืมขอบคุณครับ
ต้องให้ของขวัญหน่อย
เออแล้วไท มีมีมุมมองเรื่อง แอล จี บี ที ไหมครับ อ่าอันนี้ผม
โอเคนะเออสำหรับไทจีอิสลามเราก็จะปลดล็อกตรงนี้ไปนะครับเออเพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะมีได้นะ อันเนี้ยก็ท่านนบีมูฮัมหมัดโหดมากเลยที่แบบว่าไม่อนุญาต แอล จี บี ที เนี่ย อันนี้ก็มันเป็นสิทธิเสรีภาพครับถือว่าโอเคนะเนี่ยก็เป็นไป ตามแนวโน้มของโลกเรานะฮะ ทางไทจีพุทธานี่โอเคอยู่แล้วนะ เป็นเพศ ที่สี่เพศที่สามเพศที่สี่ก็ว่าไป
ด้อมหลายอย่างนะโอเคสวัสดีทุกคนนะครับก็ช่วงท้ายๆนะครับมีอะไรถามในแชทเข้ามาได้นะฮะหรือพี่เฟกอยากถามอะไรเชิญถามได้เลยนะครับ
เออแล้วแล้วรายการนี้จัดทุกอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะได้มาติดตามครับ
คิดว่าทุกทุกเดี๋ยวเรา หาโอกาสนะน่าจะวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ให้ว่างๆกัน นะครับหลายๆคนนะครับแล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำถ้าถ้าใครสะดวกน่าจะ ไม่เกินสามทุ่มอย่างเงี้ยน่าจะลอง ลองหาเวลาดูเพราะว่าอย่างน้อยๆคือจะวนๆเพื่อนๆนี่แหละอยากให้ให้เพื่อนๆในคอหอเนี่ยแหละมาอยู่ในตรงนี้แล้วก็ผัดกันไปผัดกันมาแล้วก็เราเติบโตไปด้วยกันแบบ ตอนนี้ ขั้นตอนมันในการเปิดอ่ะมันพันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไหม
เราต้องยืมพลังกันใช่ไหมอาจารย์อย่างหลักการอาจารย์ไท่จีเนี่ยเนี่ยลองแนะนำเรื่องการยืมพลังหน่อยครับอาจารย์
ใช่ใช่โอ้เข้าใจนี่โอ้อันนี้เก่งนะเออ เออเอออย่างคุณเฟงนี่เมื่อกี้คงได้ยินเลยใช่ไหมผมมายืมพลังจากอาจารย์ตื่นธรรมนะตอนนี้อาจารย์ตื่นธรรมนี่ก็ดังมากนะแกก็ไปยืมพลังอีกเหมือนกัน <laughs> ยืมพลังจากหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสตอนนี้แกยิ่งดังใหญ่เลยนะเออเพราะคนดูนี่หลายแสนนะรายการนั้นอืมครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ยืมพลังครับ
ถือว่าผมว่าการยืมพลังถือว่าแก้พาราดอกอย่างอย่างบางบางคนจะจะมองไงว่าเฮ้ยการ ไปโหนการไปหาแสงกันเนี่ยเขาจะมองอย่างนี้ซึ่งจริงมันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คือทุกคนจะจะบอกโอ้ยนั่นหิวแสงไอ้นั่นหาแสง จริงๆคนพูดก็เป็นโดยที่ไม่รู้ตัว เป็นเป็นวิธีการปกติของของการเล่นอยู่แล้วเขาแค่กระแดะหรือว่าเขาแค่แบบ โหแอปแบบแอปดีใช่ไหมอาจารย์จริงๆเป็นเรื่องปกติการมันคือการยืมพลังเนี่ยท่านปรมาจารย์เลยใช้การหลักการยืมพลัง
เออ เนี่ยยืม
ประมาณนี้ขึ้นมาผมชอบนะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดดีไงเออถ้าถ้าเกิดว่าแบบว่าหิวแสงเออมันก็ดู negative ใช่ไหมถ้าพูดเออยืมพลังเออมันก็ดูดีหน่อย เราก็พยายามพูดในลักษณะแบบปิยวาจากันนะอันนี้ปิยวาจาวัฏจักรครับ แล้วพูดในเชิงบวกนะถึงแม้ว่ามันอาจจะความหมายมันใกล้เคียงกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดที่มันดีๆอ่ะ มันก็จะช่วยให้สังคมมันดีขึ้นนะใช่ไหมครับ เยี่ยมเลยนะ
สังคมเอไอเขาน่ากลัวไงใช้หลักการอาจารย์ช่วยได้นะเพราะว่าหลักการการอยู่ในตรงเนี้ย
อนาคตต้องสดใสแน่เลยนะ
TikTok คือมันจะมีตัว เอ ไอ จับถ้าเราใช้หลักการเนี่ยอ่อนสยบแข็งอย่างเงี้ยเราใช้วาจาที่มันอ่อนอะสยบวาจาที่มันแข็งแล้วทีเนี้ยเราจะดำเนินการโดยที่ไม่ต้องปลิวคือ account เราไม่ได้ไปปลิวไงคือคนอื่นมันมันปลิวว่าอะไร มันไปละเมิดกฎชุมชนเพราะเพราะคุณใช้อะไร คุณใช้วาจาที่แข็งดังนั้นคุณต้องใช้วาจาที่อ่อนสยบวาจาที่แข็งใช้ปิยวาจานี่แหละครับผมไทจีพุทธะไทจีอีคอนปรมาจารย์ไทจีครับติดตามนะเออ
เดี๋ยว
ได้อาจารย์เป็นไงมั่งเรื่องเกี่ยวกับปิยวาจาผมว่าดีนะใช้คำอ่อนสยบคำแข็ง
เยี่ยมมากครับคุณ นี่คุณดีเจเข้าใจถึงแก่นเลยเนี่ยเออเยี่ยมมาก แล้วไอ้ไอ้น้ำท่วมนี่นะที่จริงเนี่ยโอ้โหมันมีคนไปศึกษามาเนี่ยว่าคือเราสกัดน้ำไม่อยู่ใช่ไหมมีโรงงานหนึ่งในเอ่อของญี่ปุ่นนะรู้สึกจะมินิแบร์นะเขาสร้างอะไรรู้ไหมเขาสร้างไอ้ที่กั้นน้ำอ่ะสองชั้น เออคือน้ำอ่ะมันทะลุผ่านชั้นแรกมาได้ใช่ไหม แล้วมันก็จะกลายเป็นกำแพงน้ำเนี่ยมีแต่น้ำเท่านั้นที่ต้านน้ำได้เออเพราะเขาสร้างสองชั้นเนี่ยมันก็ไม่ไปท่วมโรงงานโอ้อันเนี้ยน่าศึกษาน่าเอามาใช้บ้างเลยกับกับ ไอ้กรณีของไอ้พวกเอ่อเชียงใหม่นะที่แบบว่าน้ำมันล้นแม่น้ำออกมาเนี่ยเราควรที่จะวางกำแพงสองชั้น มันน่าจะสามารถที่จะสกัดได้เหมือนกับทางที่ เอ่อไอ้โรงงานมินิแบร์นะซึ่งเขาทำกันตรงเนี้ยก็ใช้หลักการเหมือนกันว่าเออทางเต๋าเนี่ยเขาพูดว่าไม่มีอะไรอ่อนกว่าน้ำแต่ไม่มีอะไรทำลายน้ำได้ นั่นก็คือถ้าคุณอยากจะสกัดน้ำให้อยู่คุณต้องเอาน้ำไปสู้กับน้ำนะครับเออนะอันนี้ก็คืออ่อนสยบแข็งอืมพลังน้ำมันก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอใช้ได้ไหมผมว่าได้อยู่นะรัฐบาลควรจะ
แต่คุณเอาหลักการมาดีเลยนะหลักการในการน้ำตัดน้ำเหมือนแบบไฟตัดไฟเอาไฟมา ตัดไฟคล้ายๆกันดังนั้นหลักการนะฮะของไทจีนะฮะติดตามเลยนะกับคลิปของท่านนะเพราะว่าเขาเหมือนเอามาใหม่เรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าเด้งเด้งช่วงนี้เขาเด้งในฟีดเยอะเพราะดันดันช่องดังนั้นก็ต้องช่วยกันติดตามนะหรือว่าโพสต์คอมเมนต์สอบถามในเมนต์ได้นะเพราะว่า ในเมนต์น่ะท่านก็ตอบนะท่านก็จะพยายามมาตอบหรือว่ามีคนมาช่วยตอบเนี่ยคุณทีบีเนี่ยอาจจะเป็น หลังบ้านของไทจีก็ได้ก็มาช่วยกันตอบช่วยมาถามนะครับในในโพสต์คอมเมนต์ก็ขอบคุณมากนะฮะนี่ขอบคุณพี่เฟกด้วยครับขอบคุณทุกคนนะฮะ เป็นว่าถ้าอาจารย์ไทจีหรือพี่เฟกมีอะไรทิ้งท้ายไหมครับเดี๋ยวเราก่อนลงครับผมท่าน
ครับก็พอดีผมเองก็ยังเล่น TikTok ไม่ค่อยเป็นนะครับเพิ่งเพิ่งทำ account ก็ ยังไงยังไงถ้าเกิดมีเวลาก็จะเข้ามาคุยด้วยครับก็ยังอย่างน้อยๆผมก็รู้สึกว่า มันเป็นเจตนาที่ดีครับ การที่สร้างไทจีขึ้นมานะครับก็ เพื่อ เพื่อเป็นทางออกของสังคมครับขอบคุณครับ
เฟซครับอ่ะท่านอาจารย์เชิญปิดเลยครับเพราะเดี๋ยวเราจะน่าจะลงพร้อมกันนี่แหละฮะ
อ๋อครับก็ขอขอบคุณ มากๆเลยนะครับที่มาติดตามรับฟังนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับทั้งไทจีอีคอนแล้วก็ไทจีพุทธะ ครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับแล้วถ้ามีโอกาสก็จะมาพูดคุยกันใหม่ครับ
ในอนาคตเดี๋ยวน่าจะมีท่านอื่นๆนะที่สนใจหรือว่าเป็นนักพูดเนี่ยเราจะเอามาเรื่อยๆนะครับจะเอามาออกนี้หรือว่าตรงนี้เรื่อยๆแล้วอาจจะมีการถ่ายทอดนะในในบางวันเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังบ้านก่อนอาจจะมีถ่ายทอดที่ที่แดงมั่งนะหรือว่าที่ ที่ขอบขับตัวขับเขาเองบ้างนะอาจจะ ไลฟ์พร้อมกันนะอาจจะมีคนข้างในนู้นอยากมาพูดคุยแต่จะหาวิธีทำในอนาคตต่อไปก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในไลฟ์ทุกคนเดี๋ยวเราลงพร้อมกันเลยพบกันใหม่นะฮะกับ พวกเรานะฮะไทจีนะทีมงานไทจีของเราก็มีหลายท่านนะฮะขอบคุณทีบีด้วยน่าจะเป็นทีมงานหลังบ้านอีกท่านหนึ่งก็ เดี๋ยวพบกันในไลฟ์แล้ว ผมจะเอาไลฟ์ตัวเนี้ยเข้าไปในหลังบ้านนะฮะแล้วก็อาจจะมาใช้ใช้ทำโค้ดของของตัวเองของแต่ละท่านน่ะเพราะว่าเราเรายังไลฟ์ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวไหนเราต้องยืมพลังพลังวิดีโอในไลฟ์นี่แหละครับเราสามารถเอาไป ไปตัดต่อทำทำโพสต์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ขึ้น ขึ้นไป